บ้านอยู่บนดอย เมฆเกิมลอยบนฟ้า หลับลงมา แต่หาต้องรวย สู่ก็เพลงฝรั่ง ทับเต็มรัดตื่นตึง ติดนะตื่นตึง ต่อใครคนต้นตาม บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโรงหนังโรงท่วมนภาบ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันปันน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจี่บ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีบ่มีค่านี้ มีน้ำใจ ซาบซึ้งเต็มเป็น